พระพุทธชินราช รุ่นวิสาขบารมี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พระอรหันต์แห่งเมืองสิงห์บุรี หลวงปู่บุตรดาถาวโรครับ อันจะมีอันนี้จะมีเอกลักษณ์ในความสวยงามมากเลยนะครับ พระพุทธชินราชนะครับเนี่ย ลงแปะ ทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดิมจากวัดเลยนะครับ ครับข้างหลังจะเป็น รูปเหมือนเต็มองค์ หลวงปู่บุตรดาถาวโรครับ พระอรหันต์แห่งเมืองสิงห์บุรี วิสาขบารมี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นนิยมนะครับ นี่ฮะ มาพร้อมกล่องเดิมจากวัดเลย